นักปราชญ์จากยุคกรีกโบราณล้วนเป็นผู้ริเริ่มบุกเบิกในการค้นคว้าหาความรู้ในศาสตร์ต่างๆ อาทิคณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ และหลักปรัชญา แนวคิดสำคัญที่เกิดจากนักคิดเหล่านี้เป็นผู้ริเริ่ม ได้กลายมาเป็นหลักพื้นฐานที่มีการต่อยอดขององค์ความรู้ และส่งอิทธิพลต่อความคิดมนุษย์มาจนถึงทุกวันนี้ แต่ทว่านักคิดอันชาญฉลาดหลายคนต่างมีอัตชีวประวัติที่น่าสนใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงสุดท้ายของชีวิตก่อนที่จะลาจากโลกนี้ไปคลิปนี้ Abdulthaitube ได้นำเอาเรื่องราวของ 5 การตายสุดพิสดารของนักปราชญ์กรีกโบราณมาบอกเล่าให้ทุกคนได้ฟัง จะเป็นอย่างไรกันนั้นไปรับชมพร้อมกันได้เลยครับ 1. Heraclitus Heraclitus เป็นนักปรัชญาชาวกรีก เกิดเมื่อ 535 ปีก่อนคริสตกาลสืบเชื้อสายจากราชวงศ์แห่งนครรัฐเอเฟซุส แต่เลือกที่จะสละสิทธิ์ในราชสมบัติ มุ่งมั่นที่จะเป็นนักปรัชญาจนประสบความสำเร็จและมีชื่อเสียง แนวคิดของเขามีบางส่วนคล้ายกับหลักอนิจจังของชาวพุทธ โดยหนึ่งในผลงานที่เป็นที่กล่าวถึงกันก็คือหนังสือที่ว่าด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับธรรมชาติและโลกของมนุษย์ On Nature ซึ่งต่อมาหนังสือนี้ได้กระจัดกระจายหายไป คงเหลือแค่เพียงบางส่วนเท่านั้น โดยตัวอย่างของข้อความที่เป็นวลีสั้นๆที่เป็นที่รู้จักเช่นการเรียนมากไม่ช่วยให้เข้าใจมากขึ้น และทุกอย่างเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรคงที่ Heraclitus เสียชีวิตในปี 478 ก่อนคริสตกาลด้วยอาการท้องมาน หรือที่น่าจะสอดคล้องกับโรคตับแข็งในปัจจุบัน ซึ่งแพทย์ในยุคนั้นไม่สามารถรักษาให้หายได้ Heraclitus จึงพยายามหาวิธีรักษาด้วยตัวเอง ด้วยการนำมูลของวัวมาพอกตัวเพื่อหวังให้ดูดพิษร้ายออกจากร่างกาย แต่ในท้ายที่สุดกลับถูกแสงแดดเผาจนเสียชีวิตอย่างน่าสงสารในคอกวัวนั่นเอง 2. Chrysippus Chrysippus เกิดในปี 280 ปีก่อนคริสตกาล เป็นนักปรัชญาแนวสโตอิก สำนักคิดที่ให้ความสำคัญกับความเข้าใจกับความคิดของตนเอง และไม่ยึดติดกับอารมณ์ Chrysippus มีความเชี่ยวชาญในด้านตรรกศาสตร์ ทฤษฎีความรู้ จริยธรรม และฟิสิกส์ แต่สิ่งที่ทำให้ Chrysippus โด่งดังไม่ได้เกิดจากแนวคิดหรือหลักปรัชญาของเขา แต่กลับเป็นการตายที่สร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง โดยที่เขาเสียชีวิตลงในวัย 74 ปี ขณะกำลังพักผ่อนและดื่มไวน์อยู่ เขาได้เหลือบไปเห็นลาตัวหนึ่งกำลังกินลูกมะเดื่อ จากนั้น Chrysippus ได้คิดมุกตลกของตัวเองขึ้นมา โดยการตะโกนสั่งว่าให้เอาไวน์ให้ลาตัวนั้นกิน เพื่อล้างผลมะเดื่อในท้อง จากนั้นเขาก็หัวเราะไม่หยุดกับมุกตลกของตัวเอง จนเกิดอาการหายใจไม่ออก ขาดอากาศหายใจและเสียชีวิตในที่สุด นับว่าเป็นการตายที่ไม่ว่าใครก็คงจะคาดไม่ถึง 3. Empedocles Empedocles เกิดในปี 490 ก่อนคริสตกาลในซิซิลี มีผลงานบทกวีสำคัญ2เรื่อง เรื่องแรกว่าด้วยจักรวาลวิทยาซึ่งมีชื่อเรื่องว่าธรรมชาติ เรื่องที่2เกี่ยวกับคำสอนทางศาสนา ชื่อเรื่องว่าชำระมลทิน Empedocles มีความเชื่อเกี่ยวกับปรัชญาปฐมธาตุทั้ง4คือดินน้ำลมไฟ และสิ่งที่จะทำให้ธาตุทั้ง4นั้นหลอมรวมเข้าด้วยกัน หรือแยกออกจากกันได้ก็คือความรักที่ทำหน้าที่เชื่อมเอาปฐมธาตุเข้าด้วยกัน และความเกลียดชังที่ทำหน้าที่ตรงกันข้าม ซึ่งพลังของทั้งสองสิ่งนี้เป็นทั้งผู้สร้างและทำลายโลกได้ในเวลาเดียวกัน Empedocles เสียชีวิตเมื่อ 430 ปีก่อนคริสตกาลด้วยความเชื่อที่ว่าตนเองนั้นคือพระเจ้าที่เป็นอมตะและจะถูกส่งตัวขึ้นไปบนสวรรค์ได้ในขณะที่ยังมีลมหายใจ เขาพิสูจน์ความคิดนี้ด้วยการกระโดดลงไปในปล่องภูเขาไฟ แต่สุดท้ายกลับถูกไฟเผาทั้งเป็น และกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันมาจวบจนปัจจุบัน 4. Diogenes Diogenes เกิดใน 412 ปีก่อนคริสตกาล ต้นแบบของกลุ่มลัทธิซีนิก ซึ่งเน้นการพึ่งพาตนเองอย่างอดทนและปฏิเสธความฟุ่มเฟือย ในวัยเด็ก Diogenes ถูกขายไปเป็นทาส จากนั้นได้มาเป็นครูสอนพิเศษให้กับลูกเจ้านาย จนได้มาอยู่ที่เมืองเอเธนส์ และมองว่าผู้คนก็ไม่ต่างจากฝูงวัวควายที่ถูกล่ามโซ่ด้วยบรรทัดฐานของสังคม จากนั้นเขาก็เริ่มฝึกฝนที่จะต่อต้านลัทธิความเชื่อที่มีมาดั้งเดิม และทำตัวให้หลุดพ้นออกจากกรอบประเพณี ผู้ศรัทธาในลัทธิซีนิกจะต้องปฏิเสธอำนาจ ชื่อเสียง เงินทอง เพราะความสุขที่แท้จริงคือการค้นหาอิสรภาพ เขาใช้ชีวิตเยี่ยงยาจก อาศัยนอนตามพื้นที่สาธารณะทั่วไป ขออาหารประทังชีวิต แต่ก็ไม่ได้บอกให้มนุษย์ทุกคนต้องไปใช้ชีวิตแบบเดียวกันกับเขา เพียงแค่ตั้งใจที่จะแสดงให้เห็นว่าความสุขและความเป็นอิสระนั้นเป็นสิ่งที่ไม่สามารถเป็นไปได้ Diogenes เสียชีวิตลงเมื่อ 323 ปีก่อนคริสตกาล โดยแสดงความตั้งใจที่จะกลับคืนสู่ธรรมชาติในช่วงบั้นปลายชีวิต ชาวเมืองถามว่าต้องการให้จัดการกับศพของเขาอย่างไร Diogenes บอกว่าแค่เอาไปไว้ให้พ้นประตูเมือง เพื่อเป็นอาหารของสัตว์ก็เพียงพอแล้ว 5. Aeschylus Aeschylus เป็นนักประพันธ์บทละครชาวกรีกโบราณ เกิดในปี 523 ก่อนคริสตกาลที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซ เคยเป็นทหารในกองทัพ ร่วมรบในสมรภูมิสำคัญระหว่างกรีกกับเปอร์เซีย ก่อนที่จะได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งโศกนาฏกรรม และเป็นหนึ่งใน3กวีผู้ยิ่งใหญ่แห่งโศกนาฏกรรมของกรีซ ซึ่งประกอบไปด้วย Aeschylus โซโฟคลิส และยูริพิดิส Aeschylus แสดงให้เห็นว่าเป็นนักเขียนผู้ยิ่งใหญ่ตั้งแต่อายุยังน้อย เขียนบทละครที่มีเนื้อหาเข้มข้น ทรงพลัง มีถ้อยคำที่สละสลวย เป็นผู้ริเริ่มสร้างตัวละครที่สองขึ้นมา โดยที่ก่อนหน้านั้นบทประพันธ์ส่วนใหญ่จะเป็นการเล่าเรื่องโดยคนเพียงคนเดียว เขาทำให้บทละครนั้นมีบทสนทนาและปฏิกิริยาโต้ตอบกันอย่างมีอรรถรสมากยิ่งขึ้น Aeschylus เขียนบทละครมากมาย แต่หลงเหลือมาจนถึงทุกวันนี้เพียงแค่ 7 บทเท่านั้น ส่วนเรื่องราวการตายที่น่าขันปนเศร้าของ Aeschylus นั้นเกิดขึ้นในปี 456 ก่อนคริสตกาล โดยได้รับการบันทึกไว้ว่าเขาเสียชีวิตเนื่องจากเต่าตกลงมาจากท้องฟ้าใส่หัวของเขา ด้วยเหตุนั้นเกิดจากนกอินทรีที่จับเต่าเอาไว้บินผ่านมา และกำลังมองหาก้อนหินเพื่อปล่อยให้เต่าตกลงไปกระแทก จากนั้นจะได้นำเนื้อในกระดองเต่ามากินเป็นอาหารเคราะห์ร้ายที่นกนั้นเข้าใจผิดว่าหัวล้านของ Aeschylus เป็นก้อนหิน จึงปล่อยเต่าลงมาใส่หัวของเขา ทำให้ Aeschylus นั้นเสียชีวิตทันที ไม่ว่าจะเป็นนักปราชญ์ผู้ชาญฉลาดหรือคนธรรมดา แม้ว่าเรื่องราวของเหล่านักปราชญ์เหล่านี้จะได้รับการจดจำว่าเป็นการจากโลกนี้ไปแบบพิสดารกว่าคนทั่วไปก็ตาม ทุกคนนั้นล้วนกับต้องพบกับวาระสุดท้ายของชีวิตนั่นเองครับ